เป็นไง เก็บแม่งเลย โดนนี่ไงตะเพียนมาแล้ว กราบสวัสดีนะทุกท่านนะครับ พบกับผมอ้น SOC หมายไหนดีหมายไหนเด็ดนะครับ ผมก็จะไปทุกที่นะครับ วันนี้นะครับนานาก็จะพามาตกชิงหลิวกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่หมายธรรมชาตินะครับ หมายดังแห่งบางไทรนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่หมายบ่อโจ๊กบางไทรนะครับนานาซึ่งหมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ เฮ้ยตะเพียนใหญ่อยู่แจ๋ว บ่อโจ๊กเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวจะกระชังกันไว้ เป็นไง <laughs> โอ้ไซส์อย่างงี้งั้นเลยเว้ย โอ้ ตัวน้อยเก็บแม่งหมดอะ เดียวอะ เป็นไง เก็บแม่งเลย
ดึงแรงว่ะ
มาเสือดิ ไอเสือแสบ
เสือมันกินได้เหรอ
มันก็กินได้เนื้ออร่อยอยู่
อุ้ย
สีเสือมันสวยดีเว้ย
เอาไว้ถ่ายคลิป
เอาไหม
เอาเก็บไว้ก่อน กินไว
กินไวมากเลย
เขามาเอาถังเปล่าไปสองสามถังอะใส่ปลาทำ
โดนตะเพียนครับนี่
แสดงว่าเขามาบ่อยเขามาเขาเรารู้ว่าจอดตรงนี้มันจะล่มตรงที่เราจอดแก
ไม่เป็นไร โดนตะเพียนครับนี่
แล้วทำให้ดูป๊าป๊า
โดนตะเพียนอีกแล้วครับ ลงเป็นกินน่ะ
เบ็ดสองอันหรือเบ็ดเดียว
สองคันแต่กินอยู่อันเดียว อันนี้ปลายไง ปลายมันหลุด ตกไหมล่ะ โดนตะเพียนครับนี่
อะไรลูก
โอ้ยโอ้โหไงตะซิวควายเลยนี่
ได้
ได้ดิตัวใหญ่ด้วย
บางทีก็แยกไม่ออกวางอาหารหรือปลาเด็ก
นี่ขว้างอาหาร อันนี้ขว้างอาหาร โดนนี่ไงตะเพียนมาแล้ว เนี่ย ปลาเลี้ยงลูกมันก็จะออกเขียว
ความทรงจำตอนเด็กๆมันลางๆ
อุ้ยเอาเวนได้แล้วครับปลาเสือ นี่มันเสือตัว
ไอ้ปลาเสือ
จะนั่งลงนั่นไหม
เขาเลี้ยงป่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เขาเลี้ยงกันป่ะไข่
โดนมาตะเพียนครับนี่ เก็บปลาใหญ่ไม่ได้ก็เก็บปลาเล็กนี่แหละ
อ้วนอย่าไปไกลลูกมานี่แล้ว
เต็งน้ำไอ้ถังฟ้าเหลืออุ้ยซิวควายโอ้โหหล่นไปแล้วเต็งน้ำถังฟ้าเหลือไหมพี่ขอหน่อยเวน
ไม่รู้พ่อมันมา
เดี๋ยวโดนชะโดมันเลยนะ
โดนชะโดต้องแยก
โดนนี่ไงตะเพียนนี่ครับ
โดนต้องแยกออก
โดนโอ้โหตะเพียนใหญ่มาหน่อย โดนตะเพียนอีกแล้ว เก็บแม่งหมด
ทำเล็บใช่ไหม เสื้อน้ำเงินนี่มันเสื้อเขาแต่เขาเด็ก
โดนตะเพียนครับนี่ โอ้ยหล่นไปเลยดีนะหล่นไปในกระชัง ปลารวมในวันนี้นะครับนะนี่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกปลาตะเพียนนะครับวันนี้ก็ ตั้งใจจะมาหาของใหญ่ครับก็คือไม่ได้นะครับก็เลยมาเปลี่ยนมาตกปลา เล็กแทนนะครับโอเคอยู่ครับจบไปแล้วนะครับนานาสำหรับวันนี้นะครับนานา หมายนี้นะครับนานาสำหรับนะท่านใดที่อยากมานะครับเดี๋ยวผมจะปักรายละเอียดนะครับค่าคันแล้วก็ค่าที่จอดรถอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนานาสำหรับครั้งหน้านะครับว่าจะไปหมายใดนะครับไปที่ใดนะครับ รบกวนนะช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ช่วงทำอะไรกินดี กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับพบกับช่วงทำอะไรกินดีในวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะครับก็เป็นปลาหวาน ทอดนะครับเป็นปลาตะเพียนเอาก้างใหญ่ออกแล้วนะครับ วิธีการผสมนะครับการหมักก็ดูได้ที่ คลิป EP ก่อนๆได้นะครับโอเคครับตอนนี้ขั้นแรกก็มาเริ่มมันนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เปิดไฟอ่อนนะครับอ่อนที่สุดนะครับ ก็
คิดทำลายดาวเบจิต้าและฆ่าชาวไซย่าทุกคนที่อยู่บนดวงดาวนั้นให้ตายไป
โอเคครับนานานี้ก็ปลาหวานทอดจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค